สวัสดีครับ สวัสดียามเย็น วันนี้ก็เสร็จสิ้นงานแล้วครับ ตอนนี้ร่างกายอ่อนแอครับเพื่อนๆ เจอฝนมาหลายวัน ไม่มีคลิปให้เพื่อนดูงานส่งพี่มาร์กเลย นี่เดี๋ยวอัดคลิปวิดีโอนี้ก่อน เดี๋ยวส่วนหน้าตาเอาไว้ทีหลังนะ ตอนนี้กำลังฟื้นครับ ลงทางด่วนมาแล้วครับ ขึ้นทางด่วนมาแป๊บเดียวเองครับ ตอนนี้อยู่ถนนเจริญราษฎร์นะครับ ถนนเจริญราษฎร์แยกถนนจันทร์เนี่ยแหละครับกำลังเดินทางกลับบ้านกลับบริษัทครับ สมปองคนเดิมเนอะครับ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้เพื่อนทุกคนนั่นแหละครับ ถ้าเจอหน้าฟีดครับเดินทางต่อไปครับ ตอนนี้อยู่แยกถนนจันทร์นะครับ ถนนจันทร์เขตสาทรครับไปรถไม่ค่อยเยอะครับวันนี้ เมื่อวานเนี่ยรถแน่นแหละครับ เยอะแต่สายอยู่แถวไอ้ถนนพระราม 4ครับ เยอะๆตรงแยกมเหสักก็เยอะครับ เขาอาจจะมาเที่ยวห้างกันเนาะครับไปเรื่อยๆครับ เบาแล้วไปเด้อเบาๆได้เบาขับรถตูมตามขึ้นมาเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับ รีบกลายเป็นช้าเลยนะ ผมยังขับแค่20เองครับ20 30ครับถึงช้าได้ถึงเหมือนกันนะครับ อายุมากแล้วครับ ขับรถช้าครับฮะหูตาไม่ค่อยไวกลายเป็นลุงเลยนะทุกวันนี้นะเป็นลุงแล้วครับเขาเรียกลุงละนี่แหละคนเราอายุมากขึ้นเขาก็เรียกลุงนะส่วนตัวไปหน่อยครับโอเคครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ